ตำส้มตำกันอีกแล้วนะคะ ใส่กระเทียมไปค่ะ พริกค่ะสักสิบเม็ดสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเม็ดเบาๆ ไม่เผ็ด สิบเอ็ดแถม เคล็ดลับ อันนี้น้ำตาล ใส่ผงนัวลงไปเลย เราตำผงนัวเลยค่ะ ใส่ไปค่ะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ ใส่ถั่วไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ไม่ต้องเด็ด ไม่ต้อง มีถั่วก็ใส่ถั่ว ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ได้อีก ใส่ปูค่ะ ใส่ปูไปค่ะ ใส่อะไรอีกคะ ใส่ปลาร้าไปค่ะ จะหมดแล้ว ใส่ไปค่ะ เยอะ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 มะนาวค่ะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ น้ำลายไหลเลยค่ะ มะนาว ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ต้องใส่น้ำตาลทรายไปกันนะคะ นิดนึง ด้วยน้ำตาลหน่อยนิดนึง
ใส่ร้าน
โครโครเครโครเครโครเครให้เข้ากันค่ะ ยังมีอะไรอีกอ่ะขออีกฝาหนึ่งมะนาว
น้ำตา
เอาใส่ด้วยน้ำปลาใส่ปลาแล้วก็ได้ชิมก่อนชิมก่อน ปกติก็ใส่น้ำปลาไหม ปลาร้าก็ใส่น้ำปลา
ไม่รู้
มันกินแล้วทุกคนไม่ต้อง ได้ ก็แซ่บ
ปลาเราก็
อืมแซ่บเลย อืมใส่มะละกอลงไปค่ะ
เออต้มตำไปเจาะเจาะ
เอาให้เข้ากัน มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ มีมะเขือเทศก็ใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้ไม่มีมะเขือเทศ เราก็ใส่แค่นี้เท่าที่มีนะคะ แซ่บๆ ใครมีสูตรเด็ดๆ คอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำตามดู อันนี้ปลาร้า
เอออะไรปะเจ้า
ตักใส่จาน สีย่างบ้านเลยนะ
ดูอันคิวอะไรทำมัน โอ้ยไม่ถูกไหม
ฮะ
นี่เด็กเป็นนี่เป็นเจ้ามัน
เสร็จแล้วค่ะตำปูปลาร้ายั่วๆจ้า กินกับไข่ต้ม กินกับ อันเนี้ย ตับไก่นะครับเราจะกินกับตับไก่นะครับทุกคน
กระเพาะมัน
กระเพาะไก่
โอ้ย
อืม ส่วนไม่ตรง อืม คุณอะไรกินส้มตำได้ทุกวัน
จะมาวันไหนคุณคุณ
อืม
ไม่ได้คุณเคยจะ
อืม โอ้แต่มันร่อยเนี่ย กินเยอะเลย
ไอ้ตัว
อืม อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม ขโมยสูตรได้ อืม
ไปกินไปสามชั่วโมง ลงไป
อืม ขอไปในความใช้มือ อืม หัวใจไก่ เสียดายไม่มีเป็นตัวอืม อืม สดสด เรียวเรียว นี่คือคลิปเรียว กระเพาะไก่
เนี่ย คนมาเรียนให้ดูข้างหลัง เป็นเนี่ย
อืม จับ อืม
โดยเป็นเองไอ้ก็ไปพัดเอง
อืม
เออ ไอ้ไม่เป็น เนี่ยมันตั้งที่ดาวตัวนี้ นั่น เราก็ไปสอยมาได้อยู่ ไข่มดแดง ไข่มดแดง
อืม